แต่มันไม่ตอดหรอก เรามุดตรงนี้ไปแล้ว อันนี้ไม่ตอดหรอก ติดอย่างนี้แหละมันไปส่วนอย่างนี้แหละ
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมขุนแผนการเกษตรนะครับ ก็ได้มา
ตัวไหนปลาตัวที่ไปปลูกก็เมื่อก่อน
ขุดมันสำปะหลังนะครับที่ปลูกไว้ในแปลงของตัวเองนะครับ
ที่ว่าจะมาก่อนนั่นน่ะ
มันสำปะหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้ที่คนงานด้านหลังผมนะครับกำลังขุดนะครับ นี่คือสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์แขกดำนะครับ มัน9 เดือนนะครับ สายพันธุ์แขกดำนะครับ
ตอนมันปลูกมันได้จะเดือนเท่าไหร่
ใบจะไม่ร่วงจากลำต้นนะครับนี่คือมันถ้าปกติถ้ามันร่วงนะครับ
6 เดือนแล้ว
ก็จะสูงประมาณเมตรหนึ่งแต่นี้ไม่ได้ร่วงจากลำต้นเลยนะครับ ก้านของใบมันจะติดคาไว้ที่ลำต้นนะเพราะฉะนั้นหัวนะครับ
ยาวกว่าต้น
เราใช้สินค้าของ
ตอนนั้นมันยังไม่
New First Life นะครับ
ยาวเนาะ
ฉีด
หัวอย่างเดียวนั่นแหละ
จุ่มแช่ท่อนพันธุ์แล้วก็ปลูกนะครับ แล้วก็
ก็ฉีดนานๆให้ฉีด 5 ปีเจ้า
หลังจากนั้นเราก็บำรุงอย่างน้อยได้เดือนละครั้งนะครับ
เก่าไหนเก่า
คนงานก็กำลัง
แล้วมันแต่หัวมันค่าลดลง 8 ปีแล้ว
ดูหัว นะครับ หัวมันนะครับของเราใหญ่โตมากนะครับใหญ่โตมาก
8 ปีหัวเลือดเนาะ
หัวละโล 2โล 3โลนะครับเดี๋ยวผมจะถอนโชว์สักกอนะครับ มันจะใหญ่ยาวสมคำล่ำลือหรือไม่นะครับนี่นะครับเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ นี่คือเราใช้ผลิตภัณฑ์นะครับของนิวเฟิร์สไลท์นะครับ ฉีดด้วยบิ๊กมันนะครับ เมื่อมันอายุครบ3 เดือนนะครับมันครบ3 เดือนแล้วก็ฉีดด้วยบิ๊กมัน
เฮ้ยหัวนี่หาย หัวนี่หาย
นะครับ หัวจะดกหัวจะใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะสูงนะครับ ที่ในแปลงนี้ประมาณ50 ไร่นะครับ50 ไร่เราก็ปลูกมันสำปะหลังด้วยนะครับ แล้วก็ ข้าวโพดนะครับ ด้านซ้ายมือผมนะครับ ท่านอาจจะบางท่านอาจจะได้ชมทางทีวีเวทีไทยในช่วงเวลาที่ ตี 5:30 ถึง 6 โมงเช้านะครับข้าวโพดนะครับ ตอนนี้กำลังดึงช่อออกฝัก เราใช้เรือทอง99นะครับ สูตรกระชากรวงข้าว แต่เรามาดึงช่อดึงดอกข้าวโพดแล้วฝักก็จะ ดีมากนะครับ ส่วนมากจะออก2 ฝักนะครับ เพราะว่าเรามีทีมงานที่เคยมาถ่ายทำเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาช่วงที่มันกำลังออกดอก นะตอนนี้เราก็มาดูมันสำปะหลังของเรานะครับตอละกอนะครับกล้าท้าพิสูจน์ครับ นะครับของเราไม่มีสารพิษครับ ยังมีอึ่งอ่างด้วยนะครับ นี่คืออึ่งนะครับ ท่านใดยังไม่รู้จัก อึ่งอ่างนะแล้วก็ปล่อยมันลงไป นะครับ หัวมันนะครับ เรายินดีนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ มาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านขุนแผนการเกษตรนะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านแปลงอำเภอด่านขุนทดครับที่ใช้สินค้าของบริษัทนิวเฟอร์ไลท์นะครับ ใช้ชุดผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีสโลแกนของผมว่านะถ้าจะฉีดมันให้ใหญ่ให้ยาวนะให้แข็งให้ทนต้องคิดถึงขุนแผนการเกษตร เจ้าของฉายาใหญ่ยาวแข็งทน จะพิสูจน์ได้อย่างไรนะครับ มาดูนะครับผมจะเลิกสันหลังผมให้ดู นะครับ ก็จะเห็นว่า ขุนแผนการเกษตรใหญ่ยาวแข็งทนอยู่ที่ภาคอีสานตอน ล่างของจังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวเราโอกาสหน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมแปลงต่อๆไปนะเรามีอยู่หลายแปลงหลายที่เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอกราบลาคุณผู้ชมสวัสดีครับ